ปีดี ไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า ฮะเดี๋ยวดีไอ ไฮเซก็น่าจะเป็นผมใช่ไหม ผมเท่ๆใช่ไหมอะ เนี่ยผมเดี๋ยวหา สีก่อน เอาสีแดงแล้วก็ปรับมันนะ เต้นหรือเปล่าวะ เอาบัตรหนาๆเลย ปัดหนาๆก็คือปัดทีเดียวก็คืออันนี้แหละ ตุนการวาดรูปที่ดีที่สุด แค่นี้ Genius ผมต้องไปเอาเปมาไหม ไป ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตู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  รอไปครับ จบแล้วนะครับผมเนาะสปีดจอย เป็นหุ่น เบื่ออันนี้แล้วกันนะ เบื่อ เหมือนตีนคุณมากกว่า อะไรของใครคนต่อไปเนี่ย เอาค้าง ก็เอาไม่ได้บวชเลย โอเคนี่คือผม นี่ของผมนะครับผม แดงๆเลยแดงๆเลย น้ำตาจะเดินนอนไหลน้ำมันใจไม่หนัง ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ค้างแบบค้างไปเลยอะ
ไหมและคิดว่าน่าจะเป็นใครเสียงคุ้นๆไหม
โอ้ยมันมากนะคะแล้วตอนแรกเคยคิดไว้ว่าเคยเดาไว้ว่าเป็นแบบดารานักแสดงแต่พอวันเนี้ยเขาได้เปิดเผยความฮิปฮอปของเขาออกมาความเป็น underground ของเขาออกมาความ real ในโซนจิตวิทยาออกมา
เอาไม่ติดอันดับเบอร์ ผมโดนอันดับที่เท่าไหร่ก่อน คือมันก็เจ๋อคือมันค้างแหละ
ไอซ์อะไอซ์ว่าไอซ์จับได้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ได้8 ดาว ได้9 ดาวอุ้ยผมได้8 ดาวเหรอ ว้าว
คิดว่าใช่นะครับเดี๋ยวให้บอกใบ้ก่อนก่อนที่จะฟันธงนะครับ
วาดเป็นฮาโลวีนหรือ ฮาโลวีนใช่ไหม ได้ อุ้ย
ไม่ต้องห่วงวันนี้ผมมาเดี่ยว เอ็มพีนะเปรียวเปรียวแต่สุดท้าย ช่วยผมทีผมปวดเยี่ยว
รอแป๊บรอแป๊บแป๊บเดียว โอเค หนึ่งชื่อของคณะกรรมการ
แป๊บนึงนะครับผม
และยิ่งวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้อะไรที่มันเป็นท่าทางที่มันเป็น character ของเขาเลยนะครับ โอ้โหออกมาเต็มเลยครับ
Your Boy TJ ครับพี่ตั๊กครับ
ต้องบอกว่าหมีแพนด้าแบบทำให้ตั๊กประทับใจมากๆเลยจะเป็นใครก็ตามนะจะขอเป็นแฟนตั้งแต่วันนี้เลยนะครับตามป๋าครับ
Your Boy TJ นะครับ
Yes sir.
เก่งมากนะว่าสองรอบที่เขาร้องมาคือไม่มีใครทายชื่อนี้ออกมาเลย ผมมีคนเชื่อว่าน่าจะเป็น TJ ครับ
คุณรถครับเชิญครับ
พอคุณแรปออกมาในตอนท้ายของครึ่งหลังของเพลงนี่คือ สุดเลยอ่ะมันดูกลมกลืนลิ้นของการที่วางสิ่งต่างๆออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องกลับไปมองในความเป็น The Rapper ซึ่ง The Rapper ได้ดึงทุกคน
ปิ๊บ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 
ดิฉันไม่ได้เลียนแบบป๋าเลยนะคะป๋า แต่คุณสมบัติมาถูกตัดออกตัดออกตัดออกจึงออกมาเป็นนี่แหละ Your Boy TJ
Your Boy TJ ครับซาร่าครับ
ถ้าดูจากบุคลิกภาพนะคะแล้วลักษณะของเขาแบบ Your Boy TJ เขาจะแบบ keep cool ตลอดเวลาด้วยบุคลิกมันยังขัดใจนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ขอเดาไปในทางตามคุณครูและอาจารย์ที่เรารักและเสียงนะคะว่า Your Boy TJ
Your Boy TJ หนึ่งคนนะครับ
แต่ผมคิดต่างนะครับ ว่า ยังมีอีกหลายคนนะฮะที่ร้องเพลงแบบนี้เขาสำเนียงจะออก แต่งนิดๆภาษาไทยจะแปลกนิดๆมีอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เขาอยู่วงเกาหลี ที่เคยมาเป็นกรรมการของเราด้วย เขาเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งใน GOT7 ไอ้อย่างนี้มันออกไปทางแรปเอกแล้วนะครับเนี่ย
ผมชอบ
ผมขอบคุณมาก ผมจับคุณได้แล้ว ผมรู้แล้วเขาคือใคร เขาคือนางเอกพนมโจ้
นี่ไง
ปรบมือครับให้กับหมีแพนด้าครับ เราจะเริ่มพูดคุยกับหน้ากาก
มันก็ต้องขอเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกันนะ
ถ้าพร้อมแล้ว 2 นาทีจับเวลาที่หนึ่งครับ คุณชอบใส่หมวกแก๊ปแล้วก็แว่นดำใช่ไหมครับ
เวลานอนก็ใส่นะ
เวลานอนก็ใส่ครับใช่ ใช้เสื้อผ้า
เกี่ยวจะได้แม่เกี่ยวโอ้เกี่ยวจะได้แม่เกี่ยว
ไม่แบรนด์เนมนะ
ไม่ก็เยอะแยะ
เกือบวาดไม่ได้นะเกือบไม่ทัน
ได้หมดครับ
ตอนนี้คุณมีเคราที่คางไหมคะ
อยากลองสัมผัสไหมล่ะคะที่ออกแบบเพื่อค่อนข้างมาอย่างนี้แล้วนะ
โอเค3ดาวก่อน
เป็นลายยังไงล่ะคะ
11 วายใครวะ ออกแล้วเหรอโอ้โซเซต
เวลาคุณร้องแรปคุณจะชอบ พูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะโจ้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 
ไม่ใช่มันลุก
อย่าบ้าอย่าเราร้องเพลงเขา
ใช่ใช่
มีความ
ดูดูดูดึงดึง ดึงฮาโลวีนนี่
ถ้าคุณชอบวงเกาหลีนะคะอยากถามว่าวงเกาหลีวงไหน
อะไรวะ
ปันคะ
วงเกาหลีวงไหนชอบแบ่งปัน
ชอบแบ่งปัน บิ๊กแบง
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมสุดยอดชอบชอบไปฝึกมาใหม่เนาะ
บิ๊กแบงแต่มันมีเฉลยนะทำไมอ่ะทำไมบิ๊กแบง
ทำไมอ่ะทำไมต้องบิ๊กแบง
ก็
ทำไมอ่ะ
แบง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 
ปล่อยเอาลงไปดี พี่ตั๊กครับ
ดิฉันมีสองคำถามให้คุณเลือก
สองคำถามหรือซองผ้าป่า
โอเคครับผมตอนนี้
แล้วแต่นะคะว่าคุณจะโดน
No so sad dude.
เบอร์หนึ่งแล้ว
เบอร์หนึ่งครับ
คำถามใหญ่แม่
ถามว่า เฮ้ยต้องไปอยู่ใกล้ๆมันเดี๋ยวต้องแก้ น่าจะแก้ยาวนิดนึง
ถ้าในอนาคต
ครับ
คุณแต่งงานและมีลูก คุณจะตั้งชื่อลูกคุณว่าอะไร มีให้เลือกสามชื่อ
ครับ
หนึ่ง อีวา สองอีวอนและสาม
เราพูดว่าอะไรดี
รูปต่อไปเป็นซุปเปอร์คริสต์มาส
เพราะว่าทำไม
ได้คริสต์มาสใช่ไหม
เพราะว่า
วัส
แบ่งเป็นภาษาอังกฤษ
ญี่ปุ่น
ได้
อ๋อสำเนียง
ถ้าอีอย่างเงี้ยดูภาษาอังกฤษไม่ได้อีแบ่ง ไม่ได้
มันเป็นของขวัญอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ
ถ้าวันนี้ คุณต้องถอดหน้ากากออกมาแล้วคุณดังเป็นแรปเอกจริงๆ คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ผมจะเขียนเพลงแรกพี่หอย
ร้องให้ฟังหน่อยครับ
สดๆได้ไหม
เจ้า เจ้าพี่หอยเจ้าเจ้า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 แล้วมาหอยเจ้าเจ้า
เขาก็คือแรปเอก
ใช่
จริง
โคตร original อ่ะพี่ตั๊ก
ดิฉันจะให้คุณตอบคำถามฉันอีกหนึ่งคำถามนะคะกรุณาเลือกตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ
เอาหมายเลข5ก็ได้ครับ
โอเค ถ้าแฟชั่น ทำให้คุณหลงทาง
ต้องเลือกแท็กซี่
เออ ใช่
ทำแล้วคือ
ใครอะ ว้าว สวยเอาอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เอากลางๆนะ
เป็นคนที่น่ารัก
ตุ้ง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  อันนี้แล้วกันนะ
ผมชอบการพูดแบบไม่เขินตัวเองด้วยผมน่ารักนะครับ
ดึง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 
น่ารักจริง
เฮ้ยโอ้วิเซปิโซ
featuring กับพี่เฟิร์สธงชัยด้วย featuring กับ
โอ้ไม่ได้กด
หลากหลายคนที่จะได้ทำ
ปิวอุ้ยสวยสีดาวเลย สีดาวสีดาว
และตอนนี้ครับคุณเป็นแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยรายการ The Masked Singer ติดต่อคุณไป คุณ
ปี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 
ตัวตนของคุณได้ครับ
น่าจะกากแน่เลย
ตอนนี้เราคุยกันตลอดนี่มันได้ใครอ่ะทำไมเราเดาไม่ถูกเลยยากมาก
ก็คือ ผมอยากจะลองพิสูจน์ดูว่าถ้าเกิดเราเป็นแรปเปอร์แล้วเรามาร้องเพลงอะไรที่มันดูไม่ใช่ทางของแรปเปอร์เลยอะไรเงี้ย จะมีคน ชื่อไหม ที่บริเพลงเราไหมซึ่ง ผมเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจ
น่ารักอ่ะ โอ้ ชัยโย คือดูวินเนอร์ เฮ้ย
และคุณร้องได้ดีมากด้วย
ว้าว
บอกว่าเราอาจจะมองข้ามเขาไปเลยนะว่าแรปเปอร์อาจจะทำไม่ได้มั้งในการร้องเพลงได้ขนาดนี้แต่ว่าเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาทำได้จริงๆเอาล่ะ อยู่บนเวทีแล้ววันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยณบัด now ตอนนี้เลยร้องเพลงให้เราฟังสดๆสักเพลงได้ไหมครับ
ว้าว
ปรบมือครับช่วงไว้
ปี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 
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
เพื่อมาลองแล้วก็เป็นการ test skill ตัวเองด้วยว่าปกติผมร้อง
ปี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 มี
ต่อมาในรอบที่สองก็เป็นเพลงสองรักสองรักคือปกติผมเป็นคนที่ชอบเพลงร็อกอยู่แล้วมากๆคืออยากจะลองดูว่าถ้าผมร้องเพลงร็อกเนี่ย คนดูเขาจะมี react ยังไงบ้าง
และรอบที่ผ่านมาก็คือแรปนี่คือตัวตนเลยจนทุกคนจับได้ว่าเฮ้ย
โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม
Under the Radar ทุกคน